ในยุคที่ผืนป่ายังคงเป็นหัวใจของชีวิต ผู้คนพึ่งพิงธรรมชาติเพื่อความอยู่รอด ทว่าเบื้องลึกของพงไพรนั้นกลับซ่อนเร้นความเร้นลับและภยันตรายที่ยากจะหยั่งถึง เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องของพรานบุญ ชายผู้เจนจัดในพงไพรแห่งแขวงเซกองประเทศลาว เรื่องราวนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่โลก ที่มนุษย์ยังคงเป็นเพียงส่วนเล็กๆในอาณาจักรของธรรมชาติ แล้วก็สิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ ที่ซึ่งทุกย่างก้าวก็คือการเดิมพันด้วยชีวิต และทุกเสียงกระซิบจากป่า อาจจะเป็นคำเตือนจากอีกภพภูมิหนึ่ง เมื่อ50 ปีก่อนโน้นณใจกลางแขวงเซกองของประเทศลาว ผืนป่าดิบชื้นนั้นก็ยังคงแผ่ขยายอาณาเขตอันกว้างใหญ่ไพศาลปกคลุมไปด้วยความลึกลับ และก็มนต์ขลังที่ยากแก่หยั่งถึง ที่นั่นชีวิตของผู้คนก็ยังคงผูกพันกับธรรมชาติยังแยกกันไม่ออก การดำรงอยู่ขึ้นอยู่กับการพึ่งพาป่าทั้งนั้น ทั้งพืชพันธุ์ธัญญาหาร และสัตว์ป่าที่ช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คน พรานบุญนั้นเป็นชายวัยกลางคนผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือในเรื่อง ฝีมือการล่าสัตว์ที่เก่งกาจ และเขายังมีความรู้เรื่องป่าที่ลึกซึ้งอีกด้วย เขากำลังเตรียมตัวออกเดินทางสู่ป่าลึกอีกครั้ง ดวงตาอันคมกริบของเขาจับจ้องไปยังแผนที่ที่เก่าคร่ำคร่า ที่ทำขึ้นจากหนังสัตว์ ซึ่งมันเป็นมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษ แผนที่นั้นแสดงเส้นทางไปยังแหล่งล่าสัตว์ในตำนาน ที่เขาล่ำลือกันว่ามีสัตว์ป่าหายาก แล้วก็สมุนไพรที่ล้ำค่า ซ่อนอยู่ในนั้น ภรรยาของพรานบุญนั้น ชื่อว่านางคำปัน ผู้มีใบหน้าอ่อนโยนแต่แฝงไปด้วยความเข้มแข็ง นางกำลังจัดเตรียมเสบียงและก็เครื่องรางของขลังให้กับสามีของเธอ พี่บุญ ป่าเซกองนั่นน่ะเขาล่ำลือกันว่ามันมีอาถรรพ์นักนะพี่ พี่จงระวังตัวให้ดีด้วยนะ นางคำปันนั้นกล่าวกับสามีของเธอด้วยน้ำเสียงที่เป็นห่วง พรานบุญนั้นก็ยิ้มอย่างมั่นใจ ไม่ต้องห่วงดอกคำปัน ข้าเข้าป่ามาตั้งแต่เด็กแล้ว ป่ามันก็คือบ้านของข้า ข้ารู้จักป่าดีกว่าใครๆ เขาพูดขึ้นพลางกับลูบหัวลูกชายตัวน้อยๆ ที่มาเกาะขาเกาะแขนเขาอยู่ ก่อนที่จะออกเดินทางนั้น พรานบุญก็ได้ทำพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาตามธรรมเนียมโบราณ เขาจะจุดธูปเทียนขึ้น บูชาด้วยข้าวตอกดอกไม้ แล้วก็กล่าวคำอธิษฐานขอให้การเดินทางของเขานั้นเป็นไปอย่างราบรื่น ปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง แล้วก็ขอให้ได้สัตว์ป่ากลับมาเลี้ยงดูครอบครัว เช้าของวันใหม่พรานบุญนั้นก็สะพายย่ามคู่ใจ กระชับธนูแล้วก็ลูกธนูที่ทำจากไม้เนื้อแข็ง เดินทางเข้าสู่ผืนป่าเซกองอย่างมั่นใจ ทุกย่างก้าวของเขานั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจ แล้วก็ประสบการณ์ที่สั่งสมมาตลอดชีวิต พรานบุญก้าวลึกเข้าไปสู่ผืนป่าเมืองเซกอง ที่ยังมีคงความอุดมสมบูรณ์แล้วก็บริสุทธิ์ แสงแดดในยามสายๆนั้นก็เริ่มสาดส่องลงมาไม่ถึงพื้นดินเบื้องล่าง ความชื้นและกลิ่นอายของดินป่าผสมกับกลิ่นดอกไม้ป่า ที่ยากจะระบุชื่อของมัน เสียงจิ้งหรีดเลไลก็ร้องกันระงม สลับกับเสียงนกนานาชนิดที่ขับขานราวกับกำลังขับกล่อม ให้กับผู้ที่มาเยือนหลงไหลในความงามของธรรมชาติ แต่ว่าสำหรับพรานบุญแล้ว ทุกเสียงทุกกลิ่น หรือว่าทุกร่องรอยนั้น ล้วนแต่มีความหมายทั้งสิ้น เขาเดินอย่างเงียบเชียบ สายตาอันคมกริบของเขากวาดมองไปรอบทิศทาง มือข้างหนึ่งนั้นกระชับธนู อีกข้างหนึ่งก็ถือมีดพกคู่ใจที่ลับจนคมกริบ เขาใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมมาทั้งชีวิตในการอ่านสัญญาณจากป่า ต้นไม้แต่ละต้น ก้อนหินแต่ละก้อน แม้แต่ใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมา ล้วนบอกเล่าเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ทั้งนั้น ยิ่งเดินลึกเข้าไปเท่าไหร่ ความรู้สึกผิดปกติก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ สัตว์เล็กสัตว์น้อยที่เคยพบเห็นอยู่ไปทั่ว กลับเงียบหายไปอย่างน่าประหลาดใจ ไม่มีเสียงกระรอกกระโดดไปมา ไม่มีเสียงนกยูงรำแพน ไม่มีแม้แต่เสียงกวางป่าที่มักจะออกมาหากินในเวลานี้ ความเงียบที่ปกคลุมผืนป่าแห่งนี้ไม่ได้ว่ามันเป็นความเงียบปกติ แต่มันเป็นความเงียบที่แฝงไปด้วยความตึงเครียด ราวๆกับว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างกำลังเฝ้ามองเขาอยู่จากเงามืด พรานบุญหยุดชะงักลงที่ริมลำธารเล็กๆแห่งหนึ่ง สายตาของเขานั้นจับจ้องไปยังรอยเท้าขนาดใหญ่ที่ประทับอยู่บนพื้นดินที่ชื้นแฉะ รอยเท้านั้นน่ะมันไม่ใช่ของสัตว์ป่าที่เขาดูคุ้นเคย ไม่ใช่รอยเท้าของเสือโคร่ง ไม่ใช่รอยเท้าหมี แล้วก็ไม่ใช่รอยเท้าของมนุษย์ด้วย รอยนั้นมันมีขนาดใหญ่กว่าฝ่ามือของเขาถึง2 เท่า มีลักษณะคล้ายกับรอยเท้าคน แต่มันกลับมีกรงเล็บที่แหลมคมยื่นออกมาจากปลายนิ้ว พรานบุญก้มลงพิจารณารอยเท้านั้นอย่างละเอียด หัวใจของเขานั้นเริ่มเต้นระรัวด้วยความสงสัยและก็ความกังวล เฮ้ยมันรอยเท้าอะไรกันวะนี่ พรานบุญพึมพำขึ้นกับตัวเอง เสียงของเขาแหบพร่าในความเงียบของป่าไม้ เขาไม่เคยเห็นรอยเท้าเช่นนี้มาก่อนในชีวิตของการเป็นพรานของเขา มันเป็นรอยเท้าที่ดูเหมือนจะเพิ่งถูกประทับลงไปได้ไม่นานมานี้ เพราะว่าขอบรอยนั้นก็ยังคงคมชัด และก็ไม่มีน้ำขังอยู่ภายในด้วย ความรู้สึกหวาดระแวงก็เริ่มคืบคลานเข้ามาในจิตใจของเขา เขารู้ดีว่าในป่าลึกแห่งนี้ มีสิ่งมีชีวิตมากมายที่ยังไม่เคยถูกค้นพบ แต่รอยเท้ามันแตกต่างออกไป มันดูเหมือนจะมาจากสิ่งมีชีวิต ที่อยู่กึ่งกลางระหว่างมนุษย์กับสัตว์ร้าย พรานบุญเงยหน้าขึ้นมองไปรอบๆ พยายามจับสัญญาณของสิ่งมีชีวิต ที่ทิ้งร่องรอยนี้เอาไว้ แต่ก็ไม่มีสิ่งใดปรากฏให้เห็นเลย มีเพียงความเงียบงันและต้นไม้สูงใหญ่ ที่ยืนตระหง่านราวกับกำลังเฝ้ารอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่ พรานบุญก็แกะรอยเท้าปริศนานั้นลึกเข้าไปในป่า รอยเท้านั้นนำพาเขาเข้าสู่เขตป่าทึบ ที่แสงอาทิตย์นั้นแทบจะส่องไม่ถึง ต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมจนมืดสลัวไปหมด เถาวัลย์ก็พันเกี่ยวรุงรังราวกับใยแมงมุมยักษ์ เสียงของป่าที่เคยได้ยินกลับเงียบสงัดลงไปอีกขั้น มีเพียงเสียงฝีเท้าของพรานบุญ ที่ย่ำไปบนใบไม้แห้งเท่านั้น ขณะที่พรานบุญกำลังก้าวผ่านพุ่มไม้ที่หนาทึบนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ลอยมาตามสายลม มันเป็นเสียงที่คล้ายจะเรียกชื่อเขา แต่ว่ามันก็แผ่วเบาจนจับใจความไม่ได้เลย พรานบุญนั้นหยุดชะงัก หูผึ่งพยายามจับเสียงนั้นอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีอะไร มีเพียงความเงียบที่กลับมาปกคลุมอีกหน เขาส่ายหน้า พยายามคิดว่ามันอาจจะเป็นเสียงลมหรือว่าเสียงสัตว์ป่าที่เขาเข้าใจผิดไปเองก็ได้ แต่แล้วเหตุการณ์ประหลาดมันก็เริ่มเกิดขึ้นถี่ขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่เขากำลังเดินผ่านต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งอยู่นั้น สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นเงาตะคุ่มขนาดใหญ่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว มันอยู่ในพุ่มไม้เบื้องหน้า มันเป็นเงาที่ดูคล้ายกับมนุษย์ แต่ว่ามันกลับเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่ผิดปกติมาก พรานบุญก็รีบยกธนูขึ้นเล็ง แต่เจ้าเงาปริศนานั้นกลับหายลับไปในความมืดมิดของป่าอย่างรวดเร็ว ราวกับว่ามันไม่เคยมีอยู่จริงที่นั่น ความรู้สึกไม่สบายใจก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเขา เขาเริ่มนึกถึงเรื่องเล่าของชาวบ้านเกี่ยวกับผีป่า เจ้าที่เจ้าทาง หรือว่าสิ่งลี้ลับที่คอยปกปักรักษาป่าแห่งนี้ เรื่องเล่าที่ว่าป่าแห่งนี้มันมีอาถรรพ์ มีวิญญาณของพรานที่เคยเข้ามาแล้วไม่ได้กลับออกไป พรานบุญไม่ใช่คนขี้ขลาด แต่ว่าประสบการณ์ในป่าสอนให้เขารู้ว่าบางสิ่งบางอย่าง ก็อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์เป็นธรรมดา เขาตัดสินใจหยุดพักที่ใต้ต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนั้น หยิบย่ามออกมาแล้วก็เริ่มเตรียมเครื่องรางของขลังที่พกติดตัวมาด้วย มันเป็นถุงผ้าเล็กๆที่บรรจุสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์ และเครื่องรางที่ได้รับมาจากหมอผีประจำหมู่บ้าน พรานบุญจุดธูปขึ้นปักลงไปบนพื้นดิน แล้วก็เริ่มท่องบทสวดขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา ขอให้การเดินทางของเขานั้นเป็นไปอย่างราบรื่น แล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเขาจากภยันตรายทั้งปวง ขณะที่เขากำลังทำพิธีอยู่นั้น สายลมเย็นเยือกก็พัดเข้ามา เสียงใบไม้เสียดสีกันดังครื้นคราวราวกับว่า มันมีใครกำลังเดินอยู่รอบๆตัวเขา พรานบุญเงยหน้าขึ้นมอง แต่ก็ไม่มีสิ่งใด พิธีขอขมาของเขาเสร็จสิ้นลง พรานบุญก็เก็บเครื่องรางของขลังเข้าย่าม เขารู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ซ่านออกมาจากป่า มันไม่ใช่พลังงานที่เป็นมิตร แต่ก็ไม่ใช่พลังงานที่มุ่งร้ายโดยตรง มันเป็นพลังที่เตือนให้เขารู้ว่าเขากำลังก้าวล้ำเข้าไปอาณาเขต ของสิ่งที่ไม่ควรก้าวล้ำเข้ามา เขาตัดสินใจเดินหน้าต่อไป แต่คราวนี้ทุกย่างก้าวของเขานั้นเต็มไปด้วยความระมัดระวังและความตื่นตัวมากขึ้นกว่าเดิม พรานบุญเดินลึกเข้าไปในป่าอีกหลายชั่วโมง รอยเท้าปริศนานั้นก็ยังคงนำทางเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงบริเวณที่ว่ามันเป็นหุบเขาแล้วก็โขดหินที่สูงชัน ที่นี่เป็นป่าดิบชื้นที่แทบไม่เคยมีมนุษย์คนใดย่างกรายเข้ามาถึงเลย ต้นไม้สูงใหญ่เสียดฟ้าปกคลุมไปด้วยมอสและก็เฟิร์นที่หนาทึบ บรรยากาศเย็นชื้นและมีกลิ่นอายของดินและพืชพันธุ์โบราณ เสียงน้ำตกที่ไหลลงมาจากหน้าผาเบื้องบนดังก้องไปทั่วบริเวณ ในขณะที่พรานบุญกำลังปีนป่ายไปตามโขดหินอย่างระมัดระวังนั้น สายตาของเขาก็พลันเหลือบไปเห็นบางสิ่ง ที่มันกำลังจ้องมองเขาอยู่จากพุ่มไม้ที่หนาทึบเบื้องหน้า มันคือเสือโคร่งขนาดมหึมา ขนสีส้มเข้มสลับลายดำเป็นมันวาว ดวงตาของมันสีอำพันจ้องมองมาที่เขาอย่างไม่กระพริบ พรานบุญเคยพบเจอเสือมาก็นับครั้งไม่ถ้วน แต่ว่าเสือตัวนี้มันแตกต่างออกไป มันดูตัวใหญ่โตกว่าเสือทั่วไปที่เขาเคยพบเคยเจอ และแววตาของมันก็เต็มไปด้วยความดุร้าย และก็พลังงานบางอย่างที่น่าขนลุก ราวกับว่ามันไม่ใช่แค่สัตว์ป่าธรรมดา แต่เป็นเจ้าแห่งพงไพรที่คอยปกปักรักษาป่าแห่งนี้ เสือโคร่งตัวนั้นคำรามเสียงต่ำๆในลำคอ ก่อนที่มันจะกระโจนเข้าใส่พรานบุญอย่างรวดเร็ว พรานบุญนั้นก็หลบหลีกได้อย่างหวุดหวิด เขาดึงมีดพกคู่ใจออกมาจากฝักอย่างรวดเร็ว การต่อสู้ที่ดุเดือดนั้นก็เริ่มต้นขึ้น พรานบุญใช้ความคล่องตัวและก็ประสบการณ์ในการหลบหลีกกรงเล็บ และเขี้ยวอันแหลมคมของเสือโคร่งตัวนั้น เขารู้ดีว่าการเอาชนะสัตว์ร้ายขนาดนี้โดยมีดพก เพียงเล่มเดียวนั้นมันเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นเลย เสือโคร่งตัวนั้นพยายามตะปบแล้วก็ขย่ำพรานบุญอย่างไม่ลดละ ส่วนพรานบุญนั้นก็อาศัยจังหวะที่เสือพลาดท่า ใช้มีดฟันเข้าที่ขาหน้าของมันอย่างแรง เสือโคร่งคำรามออกมาด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่มันจะถอยร่นออกไปเล็กน้อย พรานบุญก็ฉวยโอกาสนั้นกระโดดขึ้นไปบนโขดหินที่สูงกว่า เพื่อหาจังหวะโจมตีที่ดีกว่า การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด พรานบุญก็ได้รับบาดแผลหลายแห่งจากกรงเล็บของมัน แต่เขาก็ยังคงยืนหยัดต่อสู้ เจ้าเสือตัวนั้นเองก็เริ่มอ่อนแรงลงจากการบาดเจ็บ ในที่สุดพรานบุญก็หาจังหวะที่เหมาะสม ใช้มีดแทงเข้าที่สีข้างของเสือโคร่งตัวนั้นอย่างจัง เจ้าเสือคำรามเสียงดังลั่นป่า ก่อนที่มันจะล้มลงแน่นิ่งไป พรานบุญหอบหายใจอย่างหนัก ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยบาดแผลแล้วก็รอยขีดข่วน เลือดไหลซึมออกมาจากเสื้อผ้า เขาเดินเข้าไปใกล้เสือโคร่งที่นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นดิน พลันสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เปล่งประกายอยู่ใต้ร่างของมัน มันคือเขี้ยวเสือขนาดใหญ่ที่ถูกร้อยด้วยเชือกถักอย่างประณีต และมีเครื่องรางเล็กๆห้อยอยู่ พรานบุญหยิบมันขึ้นมาดู เขี้ยวเสือนั้นดูเก่าแก่และมีพลังงานบางอย่างแผ่ออกมา พรานบุญรู้ว่าเสือตัวนี้มันไม่ใช่เสือธรรมดา มันคือเสือเจ้าป่าที่คอยปกปักรักษาป่าแห่งนี้ และเขี้ยวเสือนี้ก็คือเป็นเครื่องรางประจำตัวของมัน การต่อสู้ครั้งนี้ทำให้พรานบุญตระหนักว่า ป่าเซกองแห่งนี้ มีบางสิ่งบางอย่าง ที่เหนือกว่าที่เขาเคยเจอมา มันไม่ใช่แค่ป่าที่มีแค่สัตว์ป่าดุร้าย แต่มันเป็นป่าที่มีพลังงานลี้ลับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยปกปักรักษาอยู่ เขาได้รับชัยชนะจากการต่อสู้ แต่ได้รับบทเรียนอันล้ำค่าว่าไม่ควรมองข้ามพลังของธรรมชาติ และสิ่งลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในพงไพรแห่งนี้ หลังจากที่เอาชนะพยัคฆ์ร้ายแห่งขุนเขามาได้ พรานบุญพยายามเดินต่อไปอย่างทุลักทุเล เขาหวังว่าจะหาที่พักแรมที่ปลอดภัย ก่อนที่ความมืดจะมาเยือนอย่างสมบูรณ์ แต่ว่ายิ่งเดินเขาก็ยิ่งรู้สึกว่าป่าแห่งนี้ดูแปลกตามากไปจากเดิมมาก ต้นไม้ก็ดูบิดเบี้ยวผิดรูปผิดร่าง เถาวัลย์นั้นพันเกี่ยวกันยุ่งเหยิงราวกับว่า จะดักจับผู้บุกรุก เสียงสัตว์ป่าที่เคยได้ยินก็เงียบหายไปหมด ในที่สุดพรานบุญก็มาหยุดอยู่ตรงหน้าซากปรักหักพัง ของสิ่งก่อสร้างเก่าแก่แห่งหนึ่ง มันเป็นศาลาไม้ที่ผุพังไปตามกาลเวลา หลังคาทะลุเป็นช่องโหว่ ผนังไม้ผุพังจนมองเห็นด้านในได้รอบๆ รอบๆบริเวณนั้น เต็มไปด้วยเจดีย์หินขนาดเล็กที่ล้มระเนระนาด และหลุมศพที่ถูกทิ้งร้าง พรานบุญรู้ทันทีว่าเขาได้หลงเข้ามาในเขตป่าช้าเก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี แม้ว่าจะรู้สึกหวาดกลัว แต่ด้วยความอ่อนล้าแล้วก็บาดแผลที่ได้รับก็เริ่มปวดร้าวขึ้นมา พรานบุญตัดสินใจที่จะพักแรมที่นี่ชั่วคราว เขาเริ่มจุดกองไฟเล็กๆขึ้นมา เพื่อไล่สัตว์ร้ายแล้วก็ให้ความอบอุ่น พลางกับหยิบเครื่องรางของขลังที่ได้มาจากเสือเจ้าป่านั้นขึ้นมาพิจารณา เขี้ยวเสือตัวนั้นก็ยังคงเปล่งประกายเรืองรองอยู่ในความมืดมิด ในขณะที่เขากำลังนั่งพักอยู่นั้น สายตาของเขาก็พลันเหลือบไปเห็นร่างตะคุ่มตะคุ่มเคลื่อนไหวอยู่กลางเจดีย์หินที่ล้มระเนระนาดนั้น มันเป็นเงาร่างที่ดูคล้ายกับมนุษย์ แต่กลับมีรูปร่างผอมสูงผิดปกติ และมันเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้า พรานบุญเบิกตากว้างด้วยความตกใจ เขากระชับมีดพกในมือแน่น หัวใจเต้นรัวจนแทบจะหลุดออกมา เงาร่างนั้นค่อยๆเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จนพรานบุญสามารถมองเห็นรายละเอียดของมันได้ชัดเจนขึ้น มันคือร่างของชายชราคนหนึ่ง สวมเสื้อผ้าที่ขาดวิ่น ใบหน้าซีดเซียว ดวงตากลวงโบลึกราวกับว่ามันไม่มีชีวิต ชายชราคนนั้นเดินเข้ามาหยุดอยู่ตรงหน้าของพรานบุญ ก่อนที่จะเงยหน้าขึ้นมามองเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศก เจ้าเป็นใคร เข้ามาในที่แห่งนี้ทำไม เสียงของชายชราแหบพร่าราวกับเสียงกระซิบจากสายลม พรานบุญพยายามรวบรวมสติ แล้วก็ตอบกลับไปว่า ข้าชื่อพรานบุญ เป็นพรานป่าครับ หลงทางเข้ามาในที่นี้ โดยไม่ได้ตั้งใจ ชายชรานั้นพยักหน้าช้าๆ ก่อนที่จะชี้มือไปยังทิศทางหนึ่ง จงกลับไป อย่าได้อยู่ต่อ ที่แห่งนี้มีแต่ความทุกข์ทรมาน มีแต่ความตาย พรานบุญรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขารู้ดีว่าชายชราคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นวิญญาณที่เฝ้าวนเวียนอยู่ในป่าช้าแห่งนี้ ท่านคือใครกัน แล้วที่นี่เกิดอะไรขึ้น พรานบุญถามกลับไปด้วยความกล้าหาญ ชายชรานั้นถอนหายใจเฮือกใหญ่ ก่อนที่จะเริ่มเล่าเรื่องราวในอดีตให้กับพรานบุญฟัง เขาก็คือพรานป่าคนหนึ่งที่เคยเข้ามาล่าสัตว์ในป่าแห่งนี้ เมื่อหลายสิบปีก่อน แต่กลับต้องมาจบชีวิตลงด้วยน้ำมือของสัตว์ร้าย และสิ่งลี้ลับ ที่คอยปกปักป่าแห่งนี้ วิญญาณของเขาและก็พรานคนอื่นๆที่ตายในป่าแห่งนี้ ก็ยังคงวนเวียนอยู่ ไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ เพราะยังคงยึดติดอยู่กับความทุกข์ทรมาน แล้วก็ความอาฆาตแค้น จงกลับไปซะ ก่อนที่เจ้าจะต้องมาเป็นเหมือนพวกข้า ชายชรานั้นกล่าวเตือน ก่อนที่ร่างของเขาจะค่อยๆเลือนหายไปในความมืดมิด ทิ้งไว้เพียงความเงียบงันและก็ความหนาวเหน็บที่ปกคลุมไปทั่วบริเวณ หลังจากที่เผชิญหน้ากับวิญญาณในป่าช้าเก่า พรานบุญก็ตัดสินใจว่าจะไม่พักแรมที่นั่นอีกต่อไปแล้ว แม้ว่าจะอ่อนล้าแล้วก็บาดเจ็บ แต่เขาก็พยายามรวบรวมเรี่ยวแรงเดินออกมาจากบริเวณนั้น โดยเร็วที่สุด แสงจันทร์สาดส่องแสงมาเป็นลำริ้ว ผ่านหมู่ไม้สูงใหญ่ ช่วยให้เขามองเห็นเส้นทางได้บ้าง เขาเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง มันเป็นต้นตะเคียนขนาดมหึมา ลำต้นสูงเสียดฟ้า แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ รากของมันแผ่ขยายออกไปทั่วบริเวณ ราวกับหนวดปลาหมึกยักษ์ พรานบุญรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากต้นไม้ต้นนี้ มันเป็นพลังงานที่สงบและศักดิ์สิทธิ์ แตกต่างไปจากพลังงานลี้ลับที่เขาเคยได้สัมผัสมา พรานบุญตัดสินใจพักแรมใต้ต้นตะเคียนต้นนั้น เขาจุดกองไฟขึ้นเล็กๆเพื่อให้ความอบอุ่น แล้วก็ไล่สัตว์ร้าย เขานั่งพิงลำต้นของต้นตะเคียนพลางมองไปยังเปลวไฟที่กำลังเต้นระริก ความเหนื่อยล้าและความหวาดกลัวเริ่มจางหายไป ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกสงบอย่างแปลกประหลาด ในขณะที่เขากำลังเคลิ้มหลับไปนั้น พรานบุญก็เข้าสู่ห้วงนิมิต เขาเห็นตัวเองนั้นยืนอยู่กลางป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิด สัตว์เหล่านั้นไม่ได้หวาดกลัวเขาเลย แต่กลับเดินเข้ามาหาเขาอย่างเป็นมิตร พลันเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ลอยมากับสายลม มันเป็นเสียงที่ไพเราะและก็อ่อนโยน ราวกับเสียงของหญิงสาว เจ้าผู้มาเยือน จงฟังคำเตือนจากพญาไม้แห่งนี้ ป่าแห่งนี้คือชีวิต คือลมหายใจของสรรพสัตว์ทั้งหลาย เราคือผู้ปกปักรักษาผืนป่าแห่งนี้มานับพันปี ผู้ใดที่เข้ามาด้วยความเคารพเราจะคุ้มครอง แต่ผู้ใดที่เข้ามาด้วยความโลภ เราจะลงโทษมัน พรานบุญพยายามมองหาเจ้าของเสียง แต่ก็ไม่เห็นสิ่งใดเลย มีเพียงต้นไม้ใหญ่ที่ยืนตระหง่านอยู่เบื้องหน้า เจ้าได้พบเจอสิ่งลี้ลับมากมายในป่าแห่งนี้ นั่นคือคำเตือนจากเรา ว่าเจ้ากำลังก้าวล้ำเข้าไปในอาณาเขตที่ไม่ควรก้าวล้ำ สัตว์ร้ายที่เจ้าเผชิญหน้า วิญญาณที่เจ้าพบเจอ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการปกปักรักษาป่าแห่งนี้ เจ้าจะต้องตัดสินใจ ว่าจะเลือกเส้นทางใด จะยังคงล่าสัตว์เพื่อความโลภ หรือจะอยู่ร่วมกับธรรมชาติด้วยความเคารพ พรานบุญรู้สึกเหมือนถูกปลุกให้ตื่นขึ้นจากภวังค์ เขาลืมตาขึ้นมามองไปรอบๆตัว แสงจันทร์ก็ยังคงสาดส่องลงมา ต้นตะเคียนนั้นก็ยังคงยืนตระหง่านอยู่เบื้องหน้า แต่ความรู้สึกภายในใจของเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขารู้สึกเหมือนได้รับบทเรียนอันล้ำค่าจากพญาไม้แห่งนี้ หลังจากที่ได้รับคำเตือนจากพญาไม้ พรานบุญก็รู้สึกเหมือนกับว่าถูกปลุกให้ตื่นขึ้นจากความมืดมิดในจิตใจ เขานั่งนิ่งอยู่ใต้ต้นตะเคียนต้นนั้น จนกระทั่งแสงแรกของวันใหม่สาดส่องเข้ามา บาดแผลตามร่างกายนั้นดูเหมือนจะทุเลาลงอย่างน่าอัศจรรย์ ความเจ็บปวดที่เคยรบกวนนั้นก็หายไป เหลือเพียงความสดชื่นแล้วก็พลังงานที่เต็มเปี่ยม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปมากที่สุดก็คือความคิดของเขา พรานบุญมองไปยังป่ารอบตัวด้วยสายตาที่แตกต่างออกไป จากที่เคยเห็นป่าเป็นเพียงแหล่งทรัพยากรสำหรับการล่าสัตว์ แต่ตอนนี้เขามองเห็นป่าเป็นสิ่งมีชีวิต เป็นอาณาจักรที่เต็มไปด้วยความลับและพลังงานที่ยิ่งใหญ่ เกินกว่าที่มนุษย์จะเข้าใจได้ เขาตระหนักว่าการล่าสัตว์เพื่อความอยู่รอดนั้นเป็นสิ่งจำเป็น แต่การล่าด้วยความโลภหรือว่าการเบียดเบียนธรรมชาติอย่างไร้ซึ่งความเคารพนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำ พรานบุญรู้แล้วว่า เขาจะต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ เขาจะยังคงเดินตามรอยเท้าสัตว์ปริศนา ที่นำพาเขามาจนถึงจุดนี้ เพื่อตามหาสัตว์ป่าหายากที่เขาตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก หรือว่าเขาจะหันหลังกลับออกจากป่าแห่งนี้ ด้วยบทเรียนอันล้ำค่าที่ได้รับมา พรานบุญใช้เวลา2 วันในการเดินทางกลับออกมาจากป่าแห่งนั้น ทุกย่างก้าวของเขาเต็มไปด้วยความสงบ และสำนึกผิดชอบต่อธรรมชาติ เขามองเห็นป่าด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่แหล่งล่าสัตว์ แต่มันเป็นผืนป่าที่มีชีวิต มีจิตวิญญาณ และมีกฎเกณฑ์ที่มนุษย์ควรเคารพ เขาไม่ได้สัตว์ป่ากลับมามากนัก มีเพียงเขี้ยวเสือที่ได้มาจากการต่อสู้ และบาดแผลที่ยังคงเป็นเครื่องเตือนใจถึงบทเรียนอันล้ำค่า เมื่อพรานบุญกลับมาถึงหมู่บ้าน ภรรยาและลูกๆต่างวิ่งเข้ามากอดเขาด้วยความดีใจ ชาวบ้านต่างพากันมาต้อนรับพรานบุญด้วยความโล่งอก เพราะการหายตัวไปในป่าลึกหลายวันนั้นทำให้ทุกคนเป็นห่วง พรานบุญจึงเล่าเรื่องราวการผจญภัยของเขาให้กับชาวบ้านทุกคนฟัง ตั้งแต่รอยเท้าปริศนา เงาตะคุ่มกลางพงไพร การต่อสู้กับเสือเจ้าป่า การเผชิญหน้ากับวิญญาณในป่าช้าเก่า ไปจนถึงคำเตือนจากพญาไม้ ชาวบ้านต่างพากันนั่งฟังเรื่องราวของพรานบุญด้วยความตื่นเต้นและหวาดกลัว บางคนก็เชื่อ บางคนก็ไม่เชื่อ แต่ทุกคนต่างรับรู้ได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวของพรานบุญ เขาไม่ได้เป็นพรานบุญคนเดิมอีกต่อไป ที่เคยโอ้อวดถึงฝีมือการล่าสัตว์ แต่เป็นนายพรานบุญผู้ที่เต็มไปด้วยความอ่อนน้อมและเคารพต่อธรรมชาติ ป่าแห่งนี้มีชีวิต มีจิตวิญญาณ พรานบุญกล่าวกับชาวบ้านด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง เราจะต้องอยู่ร่วมกับมันด้วยความเคารพ ไม่ใช่การเบียดเบียน การล่าสัตว์เพื่อความอยู่รอดนั้นเป็นสิ่งจำเป็น แต่เราต้องไม่ล่าด้วยความโลภ ไม่ทำลายป่าเพื่อผลประโยชน์ส่วนตน และเมื่อใดที่เราทำลายป่า ป่าก็จะทำลายเรากลับคืน เรื่องราวของพรานบุญนั้นก็ถูกเล่าขานต่อๆกันไปในหมู่บ้าน และหมู่บ้านใกล้เคียง มันกลายเป็นตำนานที่เตือนใจให้ผู้คนตระหนักถึงความสำคัญ ของการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุล และความเชื่อเรื่องลี้ลับในป่าก็ยิ่งทวีความขลังมากขึ้น ชีวิตของพรานบุญและชาวบ้านก็ยังคงดำเนินต่อไป ด้วยความเข้าใจและความเคารพต่อป่าและสิ่งลี้ลับ พรานบุญก็ยังคงเข้าป่าเพื่อหาอาหาร แต่เขาจะทำด้วยความระมัดระวังและสำนึกผิดชอบ ไม่ล่าสัตว์เกินความจำเป็น ไม่ตัดไม้ทำลายป่า เขากลายเป็นผู้พิทักษ์ป่าโดยไม่รู้ตัว เป็นผู้ที่คอยย้ำเตือนให้ทุกคนเห็นคุณค่าของธรรมชาติ และสิ่งลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในพงไพรแห่งแขวงเซกอง ดินแดนแห่งความลี้ลับและมนต์ขลัง ที่ยังคงดำรงอยู่ตราบทุกวันนี้